ผู้ชายต้องชิดซ้ายส่องห้าสาวคนดังหล่อเกินต้านถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาติ ผู้ชายต้องชิดซ้ายส่องห้าสาวคนดังหล่อเกินต้านถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาติ บอกเลยว่าแต่ละคนนั้นแม้จะเป็นผู้หญิงแท้แต่แค่มายื่นหายใจเท่ๆก็ทำเอาสาวหลงไหลกันอย่างหนักแล้ว ละคงานนี้จะมีสาวๆในวงการคนไหนที่หล่อกระชากใจกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ ห้า มารีนา สานันท์ นักแสดงสาวหน้าหล่ออย่างอย่างสาวมาโรน่าน้องสาวสุดที่รักของนางเอกมากกี้ราศีที่ตอนนี้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัดทั้งร้องเพลง และเล่นละครเป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถสุดๆและด้วยไต่การแต่งตัวของเธอนี้เอง ที่ทำให้หลายคนลงความเห็นว่าเธอเหมาะกับ position สามีอย่างการตัดผมสั้น fierce หรือแต่ตัวเท่แถม ยังเล่นละครเป็นผู้ชายมาแล้วในเรื่องซ่อนเงารักที่ก็ตกสาวๆได้เป็นแถบอบอเป็นหล่อหน้าหล่ออีกหนึ่งคนที่ต้องยอมยกให้หัวใจให้เลยจริงๆสี่ลิซ่า และลิสา ไอดอลสาวเกาหลีสัญชาติไทยจากวงแบล็คพิงค์ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังไปทั่วโลกจากความสามารถของเธอที่ทำได้ทั้งร้องแรป และเต้นที่ถือเป็นจุดเด่นของเธอเลยก็ว่าได้ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องการเต้นแล้ว เธอนั้นสามารถเต้นได้หลายๆสไตล์ จนบางทีทำให้เราได้เห็นมูเท่ของเธอผ่านการเต้นเยอะมากๆเป็นเหตุ ให้แฟนคลับชื่นชอบลุคนี้ของเธอไม่ใช่น้อยๆแถมบุคลิกก็ยังสนๆเหมือนเด็กผู้ชายไม่แปลกใจ เลยล่ะค่ะว่าทำไมถึงมีแฟนคลับสาวๆติดตามอย่างมากมายขนาดนี้นั่นเอง สาม พลอยเชอมาละ นางเอกสาวมั่นที่ก็กินขาดเรื่องความหล่อเกินต้านเช่นเดียวกันสำหรับสาวพลอยเชอมาและที่ตอนนี้แม้เราจะไม่ค่อยได้เห็นเธอผ่านหน้าจอทีวีแล้วหลังจากประกาศอำลาวงการแต่ที่ผ่านมาเธอก็มีแฟนคลับที่ติดตามอย่างล้นหลาม และที่สำคัญ หลังจากที่เธอประกาศคบหากับสาวรุ่นน้องอย่างคอลออดีตทิตยาก็ได้รับเสียงฮือฮาอย่างมากแถมลุคของเธอก็ดูแมนขึ้นมีทั้งความเท่คูลและหล่อสุดระดับทำให้สาวๆหลายคนเริ่มตกหลุมรักเธอในมุมนี้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ สอง บีน้ำที่แปด ยึดตำแหน่งสามีแห่งชาติมาได้จนถึงตอนนี้สำหรับบีน้ำทิพย์ที่เรียกเป็นทั้งนางแบบนางเอกนักแสดงและนักร้องที่มากความสามารถมากจริงๆบอกเลยว่าสาวบีนั้นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วรวมถึงเป็นสามีของสาวๆแฟนคลับอย่างทีมมีพี่บีที่รอต่อคิวเป็นภรรยาอย่างมากมายเพราะออร่าความหลัวของเธอพุ่งออกมาไม่หยุดหลังจากที่เป็น mentor ในรายการ The Face Thailand ซึ่งก็มาจากท่าทางส่วนสูงความตรงไปตรงมาและความเอาใจใส่แฟนคลับนั่นเองที่ทำให้สาวบีกลายเป็นสามีของสาวๆเพียงชั่วข้ามคืนและครองตำแหน่งนี้มาได้อย่างยาวนานเลยทีเดียว หนึ่ง อิงฟ้าวราหะ นางงามจากเวทีมิสแกรนด์ Thailand สองพันยี่สิบสอง ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ได้รับความนิยม และมีแฟนคลับชื่นชอบเธออย่างล้นหลามจริงๆสำหรับสาวอิงฟ้าที่หลังจากได้รับตำแหน่งมาเธอก็เดินสายรับงานเป็นว่าเล่นแถม ยังมีกระแสคู่จิ้นสุดฮอตอย่างอิงล็อตมาให้แฟนๆฟินกันกระจายและแน่นอนว่าตอนนี้เธอได้กลายเป็นสามีแห่งชาติไปอีกคนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะแฟนๆต่างลงความเห็นว่าเธอนั้นลุคที่หล่อเกินต้าน และมีเสน่ห์จนทำสามหลงไหลกันสุดดาบอกเลยว่าสาวๆคนไหนได้มองก็จะยิ่งตกหลุมรักสาวอิงฟ้าแบบนี้ไปไหนไม่รอดอย่างแน่นอน เรียบเรียง siamnews